นะคะสถานที่นะคะจากเซ็นทรัลบางนาประเทศต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เด็กๆนะคะได้ประลองความสามารถกันในวันดีๆอย่างนี้นะคะตอนนี้เด็กๆมาแล้วมีใครหาที่นั่งไม่เจอสามารถยกมือแจ้งพี่ๆสตาฟใจดีนะคะพี่ๆใส่เสื้อสีฟ้านะคะถามพี่ได้เลยนะคะว่าหนูหาที่นั่งไม่เจอหนูต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะ
เรื่อง อะไรก็แล้วแต่คนนั้นสอบตกนะอ่ะโอเควันนี้นะคะคุณครูเมี่ยงขออวยพรให้เด็กที่อารมณ์ดีทุกคน
ช่างภาพเขาเก็บภาพทันนะลูกนะเดี๋ยวคะแนนเราชนะเลิศเดี๋ยวเราจะฟาวนะอ่าโอเคนะคะเมื่อเราพร้อมแล้วตอนนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เตรียมพร้อม Ready start ข้อสอบนะคะครูชี้แจงกติกาที่โตขยับกันต้องใส่คอมมานะคะและก็จุดทศนิยมนะคะให้ใส่จุดทศนิยมเช่นคำตอบแบบนั้น Ready
โอเคเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็วันออกข้อสอบวันนี้ให้เวลาห้านาที Ready start.
สวัสดีค่ะดิฉันจิตราบีชพัฒน์นะคะนายกสมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติประเทศไทยนะคะปีนี้ก็เช่นเคยค่ะเราได้จัดกิจกรรมนะคะแข่งขันระดับประเทศชิงถ้วยท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะแล้วก็งานครั้งนี้นะคะจัดขึ้นที่เซ็นทรัลบางนานะคะก็มีผู้เข้าแข่งขันทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนนะคะแบ่งเป็นประเภทคณิตคิดเร็วนะคะ หนึ่งพันยี่สิบ ท่านแล้วก็คณิตศาสตร์หกร้อยสามสิบแปด ท่านนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการแข่งวัดระดับจินตคณิตนะคะซึ่งก็เป็นการจัดเกรดอันดับของเด็กๆนะคะการแข่งขันจริงๆแล้วมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้มีการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอซึ่งจะนำไปสู่การกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาเซลล์สมองของน้องนะคะแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยเกิด ทักษะทางคำนวณที่ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้น้องยังได้เอาทักษะคำนวณไปใช้ในวิชาโจทย์ปัญหาซึ่งก็มีการแข่งขันคณิตศาสตร์ด้วยเพื่อจะได้ดึง skill ในเรื่องของการคำนวณไปใช้นะคะซึ่งการแข่งขันก็ สำเร็จลุล่วงด้วยดี อ่ะห้าขวบกับหกขวบพร้อมนะโชว์รัวๆเลยนะสี่เพิ่มหนึ่งลดสามเพิ่มแปดลดเก้าเพิ่มห้าลดหกเพิ่มเจ็ดเพิ่มแปดเพิ่มสามลดเจ็ดเพิ่มหนึ่งเพิ่มแปดเพิ่มห้าลดเก้าใครได้ยกต้อง สี่หกนะคะถูกต้องเลยนะคะมีเครื่องคิดเลขชี้มือตรวจไปด้วยเลยนะคะอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะคะการคูณนะคะเจ็ดคูณห้าคูณสามคูณอีกเก้าคูณอีกสี่คำตอบคือ
สามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า
ถูกต้องไหมคะสามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้าถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะปรบมือให้หน่อยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
Congratulations and celebrations. We know you could do it.
เรียนท่านนพชีวานนท์ตำแหน่งเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
Congratulations.
ผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ในนามคณะกรรมการสมาคมลูกคิด และคณิตศาสตร์นานาชาติประเทศไทย ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการแข่งขันในครั้งนี้
ซึ่งตัวผมเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติมาร่วม มอบรางวัลนะครับถ้วยของท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับวันนี้ก็มีความดีใจ เป็นอย่างยิ่งที่เห็นน้องๆเด็กๆทุกคนนะครับมีความกระตือรือร้นนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็ น่าจะเป็นครั้งที่ยี่สิบกว่าครับที่ดรเมี่ยงเป็นคนจัดนะครับก็ ชื่นชมและก็ยินดี
Hope your day is as wonderful as you are.
ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารู้รู้ว่าคุณนั้นทำได้ ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารักคุณ คุณช่างมหัศจรรย์ขอแสดงความยินดี ในการก้าวไป สู่ความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ คุณ คุณนั้นคือดวงดาว ในวันพิเศษวันนี้ เราต้องการเพียงพูดว่า ขอแสดงความยินดีและขอให้ท่านโชคดีตลอดไป ขอให้ตลอดวัน มีแต่ความสุข จะดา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 ดาดาดา จากพระอาทิตย์ขึ้น จนพระอาทิตย์ตก หวังให้ทุกๆวันของคุณ เป็นเลิศเหมือนตัวคุณ
ค่ะก็ สำเร็จลุล่วงด้วยดีต้องขอขอบคุณนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะแล้วก็ผู้แทนท่านรัฐมนตรีนะคะท่านเลขารัฐมนตรีนะคะคือท่านนพชีวานันท์นะคะที่ได้ให้เกียรติ มาเป็นประธานนะคะมอบรางวัลให้กับเด็กๆนะคะในรางวัลชนะเลิศและก็รองชนะเลิศนะคะและดิฉันเองก็ หวังว่านะคะการจัดงานครั้งนี้จะเป็น มาตรฐานนะคะที่ทำให้การจัดงานแข่งขันต่างๆเนี่ยเข้าสู่มาตรฐานเดียวกันนะคะก็คือมีความยุติธรรมมีความโปร่งใสนะคะแล้วก็เด็กๆเองก็ได้ฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอนะคะการแข่งขันครั้งนี้นอกจากการพัฒนาสมองเด็กแล้วเรายังเป็นการคัดเลือกตัวแทนเยาวชนนะคะไปแข่งขันในระดับนานาชาติซึ่งปีนี้นะคะเราก็จะจัดที่เขตเศรษฐกิจฮ่องกงนะคะซึ่งก็คาดว่าจะประมาณต้นเดือนสิงหาคมนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะก็ ก่อนที่จะมาถึงระดับประเทศเราก็ได้แข่งระดับภาคมาเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ผ่านมาหลายสนามนะคะก็น้องๆก็ทำสถิติตัวเองได้ดีขึ้นนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในการพัฒนาตนเองนะคะ ก็หวังว่านะคะ เราจะได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานนะคะทุกท่านที่ได้มาช่วยกันนะคะให้สำเร็จรุ่งด้วยดีขอบคุณนะคะทางเซ็นทรัลบางนานะคะที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนสถานที่นะคะแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆในการจัดงานให้สำเร็จรุ่งด้วยดีนะคะขอขอบคุณนะคะบริษัทมาม่านะคะและตะซอยนะคะมีเดียไทยแลนด์นะคะแล้วก็สปอนเซอร์ทุกๆท่านนะคะที่โพโลโลด้วยนะคะสวนน้ำโพโลโลนะคะที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของ การจัดงานจนสำเร็จรุ่งด้วยดีค่ะก็หวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
On this special day, we just want to say congratulations and good luck in all your life. All day happy, From sunrise to sunset. Da, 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 da. Congratulations and celebrations. Hope your day is as wonderful as you are.
ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารู้รู้ว่าคุณนั้นทำได้ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารักคุณ คุณช่างมหัศจรรย์ขอแสดงความยินดี ในการก้าวไป สู่ความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ คุณคุณนั้นคือดวงดาว ในวันพิเศษวันนี้เราต้องการเพียงพูดว่า ขอแสดงความยินดีและขอให้ท่านโชคดีตลอดไป ขอให้ตลอดวัน มีแต่ความสุข จะดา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 ดาดาดา จากพระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตก หวังให้ทุกๆวันของคุณเป็นเลิศเหมือนตัวคุณ
Congratulations and celebrations.
ขอแสดงความยิน